ชอบยิงเหมือนรถไม่เป็นเฮียอะไร
มึงอุ้มแม่งไปขังแม่งเลยไอสัตว์
ได้ครับผมแบบหมั่นไส้จัดเลย
329
กูหมดความอดทนแล้วไอ้เหี้ย ตอนเนี้ย
ลงไปตีได้อย่างเดียว
เป็นนักรบล่าแมลงปอได้แบบชนกะตายอ่ะไม่ชนกะล้มอ่ะ แมลงปอสุด นี่พวกมันนะ ไม่ใช่ ด้านซ้ายชัวร์ ไม่ใช่ ตายปะครับ ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ตายวะสัตว์
ชนได้เลยไม่ใช่เหรอลุง
ไม่เคสมันยังไม่ได้ไล่ล่าไงเราต้องเห็นเคสเขาล่าอยู่
อ๋อ ต้องเปิดหวอเปิดอะไรก่อนใช่ไหม
ใช่ คุณตำรวจครับมีคนโดนอุ้มอยู่บนบ้านดีจีอะครับบ้านดีจีไม่มีใครเลยอะ
ได้ครับได้ได้ได้
เดี๋ยวลองดูการทำงานของตำรวจไป โรเบิร์ต
ปล่อยเพื่อน
ลงระเบิดลงลงระเบิดลงระเบิดลงระเบิดลง ว่าขึ้นมา
20 20 20โอ้ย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 
เหี้ย
มาร้านเกมร้านเกม มาละหน้าบ้านละ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนเพื่อนโดนหน้าบ้านเต็มเลยเว้ยทุกคน เพื่อนโดนพวกมันไล่นะพวกมันมีนะพวกมันขับช่วยไล่นะ
ลุงเติมมันอ่ะ
เหลือ14นัดกระสุน
มาแล้วมาแล้วลุง เหมือนเขาเอานะเหมือนเขาเอานะ
อืม
เอา
อะไรอ่ะเอ้าผมเติมน้ำมันอะไรวะ
ยืนเฉย
ไอ้เหี้ย ยอดป่ะโรเบิร์ต
ๆยืนเฉย
อยู่ใกล้มากนะแต่เขาโทรมาถอยไม่ทัน
ระวังนะ
ๆยิงไหมอ่ะตำรวจยืนอยู่เฉย
ยิงไหมอ่ะครับผม ฮัลโหลยิงไหมอ่ะ ตอบหน่อยดิตอบก่อนดิตอบก่อนได้ปะ ฮัลโหลตอบก่อนได้ปะ อันนี้ตอบก่อนได้ไหมอ่ะ ฮัลโหลตอบก่อนได้ปะ ตอบก่อนได้ปะ
ไม่ครับลุง
ยิงไหมอ่ะ
แป๊บซี่ยิงมั้งเมื่อกี้
ใครยิงครับ
มีคนยิงผมมายิงไหมอ่ะ
เมื่อกี้ผมไม่เห็นนะ
ผมแจ้งความได้ปะ
น่าจะเป็นแป๊บซี่อ่ะ หัวฟ้าน่ะที่ตีเพื่อนเราอยู่อ่ะ
ไหนอ่ะ
น่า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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
เฮ้ย ยิงผมไหมอ่ะ
เออยิงทำไมอ่ะ
ฮัลโหลยิงไหมอ่ะ
จะบุกบ้านครับลุงเมื่อกี้
อะไรบุกบ้านแล้วผมทำอะไรอ่ะ
ก็ต้องกลัวลุงกับน้าเข้าหลังไง
ไม่ผมจอดน้ำมันน่ะ
คือมันเป็นจังหวะการบุกไงครับลุงมันก็ต้อง
อันนี้ไม่ได้เขตบ้านนะไม่ได้เขตบ้านผมนะ
ทราบครับทราบครับแต่คือถ้าหากว่ามันเป็นบ้านลุงอยู่เดียวครับถ้าหากว่าลุงเข้าหลังผมมันก็ต้องมีการอันตรายครับก็ต้องยิงเพื่อเตือนให้ทราบก่อนนะครับก็ต้องยิงให้ลุงล้มก่อนเลย
หากว่า ผมเติมน้ำมัน
ผมก็ไม่ได้พุ่งไปทุบลุงต่อใดทั้งสิ้นครับ
อ๋อ หมดปัญญาจะพูดว่ะครับ จริงๆไอ้เหี้ย
ตามหลักเราต้องแบบทำอะไรเขาก่อนปะ
ที่หลังอ่ะทำอะไรดูดีๆนะครับ ผมไม่โอเคว่ะไอ้เหี้ยเล่นทุเรศไปปะไอ้สัตว์
ชนเองพี่เขาชน กันสับ
ไอ้เหี้ยแม่งน่าเกลียดสัตว์อ่ะ ไม่น่าเกลียดแบบ ไอ้เหี้ยตะกี้ไม่ได้คิดที่จะสู้เลยนะเว้ยไอ้เหี้ยคือแม่งบอกว่าเป็นกูกับโรเบิร์ตเพราะว่ากูเคย ไอ้เหี้ยนี่มึงจำเป็นรายบุคคลแล้วไอ้สัตว์มึงไม่ได้แบบเหตุการณ์แบบข้างหน้าแล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่มึงอคติแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้แรปอยู่ปะ ไอ้แรปอยู่ปะครับแรปอยู่ไหม
อะไรนะครับ อยู่ครับ
ขอคุยหน่อยเดี๋ยวผมจอดรอตรงเนี้ยขอคุยหน่อยเดี๋ยว
อ่าแล้ว พี่แรปลุงจะคุยด้วยพี่ กลางมาครับกลางมาลุง เดี๋ยวลุงรอตรงนี้นะครับ
ได้ ไอ้เหี้ยนี้มันทุเรศไปอันนี้ผมยืนเติมน้ำมันอยู่เห็นแบบคาตานะเว้ยว่ายืนเติมน้ำมันอยู่อ่ะ
ครับลุง
เมื่อกี้นี้ผมเติมน้ำมันอยู่มีตำรวจยิงผมอะครับ
มีตำรวจยิง
ไอหัวสีฟ้า
แล้วลุงได้บอกครับว่าลุงไม่เกี่ยว
ผมยืนเติมน้ำมันเฉยเลยผมยืนแบบบนหลังคารถอะครับ
อ่า ใช่ครับเขายิงไปทีนึงอะ
อันนี้ ใช่เขายิงมาทีนึงอันนี้คืออะไรอ่ะผมไม่โอเคชิบหายเลยกับตรงเนี้ย
ลุง แล้ว ไม่คือในกรณีนี้คือตำรวจจะบุกเข้าบ้านเนี่ยเขาก็จะ จัดการคนที่ไม่ได้คุกเข่าทุกคนครับ
ไม่ผมเติมน้ำมันอยู่แล้วผมคุกเข่าได้ไงผมถามหน่อยดิ
แต่ ถ้าลุงบอกแล้วเขายังยิงอันนั้นคือ เขา
ไม่แต่อันนี้มันผมยังไม่ได้ทำอะไรตำรวจเลยซึ่งผมยืนเฉยๆอ่ะคือเติมน้ำมันอยู่เข้าใจไหมครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะปะทะกับตำรวจตรงนั้นแล้วคุณรู้ได้ไงว่าผมมีเจตนาที่จะทำร้ายพวกคุณตรงนั้นน่ะ
เตือนก่อนไง เข้าใจครับลุง ลุงก็เคยตั้งหลายรอบแล้วที่
นะมันเคยแต่ตอนเนี้ยมันไม่เหมือนกันปะครับคุณต้องดูสถานการณ์ด้วยดิคุณได้ดูสถานการณ์หรือเปล่าครับว่าตรงนั้นน่ะมีพวกผมกี่คน
ใช่ใช่ ไม่สมมติเขา โทรเจ้าหน้าที่เขายิงไปลุงบอกถ้าเขายังยิงอันนั้นคือ ก็เขาก็ผิด
อันนี้ ยังไม่เตือนคือเขาไม่ได้วิ่งมาเตือนผมเลยนะว่าลุงออกไป นึกภาพออกไหมครับอันเนี้ยคือเขายิงเลย
เขาได้ตะโกนบอกคุกเข่าไหมครับ
เขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้ตะโกนเขายิงมาจากไกลๆเลย
เดี๋ยวผมไปจัดการเจ้าหน้าที่ให้
ส่วนมากตำรวจจะเตือนก่อนใช่ไหมให้ออกไปโอเคแต่เนี่ยผมมาเติมน้ำมันปุ๊บเขาวิ่งกันเข้ามาโถมใช่ไหมเขายิงปุ๊บหนึ่งทีผมขอจัดการตรงนี้เลยได้ไหมผมไม่โอเคมากเลย
ใช่ใช่ครับ โอเคเดี๋ยวผมไปจัดการเจ้าหน้าที่ให้
ตอนนี้เลยครับเดี๋ยวผมตามคุณไป
ตอนนี้ดูไม่ได้ลุงไล่เคสอยู่
คุณก็ต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ผมดิ
ต้องหลังจบเคสครับเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ครับแต่ต้องหลังจบเคสครับลุง
ไอ้เหี้ย อย่างชอบ เตือนให้ไอ้เหี้ยเตือนให้ไม่มีบทลงโทษเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
อ้าวอย่ารู้
แล้วกูจะรู้ได้ไงว่ามึงจะบุก
เขาต้องเตือนให้เราออกไปอย่างเงี้ยแล้วเรายังไม่ออกไอ้เหี้ยอันนั้นไม่มีปัญหาเลยเว้ย
เออ
ไปไปไปถอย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 ไปไปไปวิ่งกลับไปวิ่งกลับวิ่งกลับไปวิ่งกลับไปวิ่งกลับไป
เป็นเหี้ยอะไรพวกกูมากไหมไอ้สัตว์
อันเนี้ยกูยิงไอ้สัตว์ ไอ้หัวฟ้าอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ล่อแม่งดิเหี้ย ไม่ได้หนีไอ้สัตว์เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ
ตำรวจถ้าจริงใส่คนก็ลงรถก่อนนะ
จะยิงอ่ะลงรถ
คือจะเอาไงอ่ะ
จะยิงอยู่บนรถเหรอ
คือจะเอาทุกอย่างเลยป่ะเนี่ยตำรวจฮะถามจริง
ลงมาดิไอ้เหี้ยลงมา
เฮียยิงแต่บนรถไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยพอได้บ้านเนี่ยบั๊มจังเลยสัตว์ กูบั๊มหมดอะตอนนี้มาเหอะ
ไอ้เฮียอะไรก็มันยิงมาแล้วอะทำไงอะ โคตรจะเบื่อเลยตำรวจแม่
ยิงมากูไล่บัมแล้ว
ไอ้สัตว์อย่าร้องนะ
เวลามันยิงมันต้องลงจากรถก่อนใช่ปะ
ไม่รู้อะอันนี้ไม่รู้เฮียอะไรนะไอ้เฮียตอนเนี้ยแม่งมั่วหมดแล้วไอ้สัตว์ เฮียอะไรก็ไม่รู้ไอ้เฮีย
ชอบยิงบนรถไม่เป็นเฮียอะไร
มึงอุ้มแม่งไปขังแม่งเลยไอ้สัตว์
ได้ครับผมแบบหมั่นไส้จัดเลย
กูหมดความอดทนแล้วไอ้เหี้ย ตอนเนี้ย มีกล่องซ่อมไหม ขอกล่องซ่อมดิ
มีครับมี
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง มึงระวังเขตปูนด้วยนะไอ้เหี้ย
พี่ มึงเอาพี่มึงเอาพี่
เด็กเล่นใหม่
เลข5ครับ
มึงเจอไอ้หัว ไอ้หัวฟ้ามึงเอาแม่งหนักๆเลยไอ้เหี้ยถ้ามึงเจออะ ไปหน้าบ้านไปอยู่หน้าบ้านไปอยู่หน้าบ้านนู่นรั้วนู่นเลยพี่โนไปข้างนอกเลยพี่ ระเบิดอยู่ไหนอะ
ผมไล่ชนแม่งมาบอกชนไล่ชนไล่เขาอ่ะ
ชนตำรวจไม่ได้
แจ็คศพไปไหนแล้วอ่ะ
มันเล็งปืนไอ้แจ็คอะ มันเห็นศพ
อ๋อ
ลองโดนอาวันชนนะ
เอ้ยเหี้ยเอาให้ตายสัตว์ เอาวันนี้เอาวันนี้
พวกกูทำมานาน พวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this deep around เมือง Familiecity